งออีกแล้วดันขึ้น ขึ้นและขึ้นและเปิดและเปิดอันนี้แล้วไม่ใช่กระโดดครับทีละขาเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นดันขึ้นและเปิดและเปิดไขว้และปึ๊บ รออะไรไม่ต้องเลยเก้าและปึ๊บ เก้าและห้าหกเจ็ดแปด และหนึ่ง
และหนึ่ง
หนึ่งและสองและสามและสี่เก้าและปึ๊บแปดไปหนึ่งสองวางให้เห็นด้วยหยิบหนึ่งจะวางสอง
เจ็ด เป็น
เจ็ด เจ็ดวางเจ็ดโฮแปดไม่ไม่มีกระโดดกระโดดอีกขาเราเก้าเราทำเจ็ดผิด ขาไหนขาไหนอยู่หน้าผิด
เนี่ย
เออเจ็ดรอแปดกระโดดหยิบ
ติ่ง
หยิบฝั่งไหน
เอ้ย
กระโดดยังไงกระโดดก่อนดิ
เนี่ยครับผม
แล้วหยิบเออหยิบวางให้เห็นว่าวางแขนมันจะไม่สั่นหยิบวางวางข้างหลังวางข้างหลังวางดีๆหยิบวางหยิบวางหันปากซีดหนึ่งสองสามสามแล้วสี่เตะห้าหกระวังข้อเท้าเจ็บตึงพลิกหยุดกำหมัดข้างหลังขยมขยมยกยกส้นเท้าไม่ใช่ขยมเป้ายกส้นเท้าอย่างเดียวยกอีกหนึ่งสองสามยกลงยกลงยกลงนะใหญ่กว่านี้หนึ่งสองสามตึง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 ใช้หน้าอกช่วยตึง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 ไม่เอาทั้งตัวยกทั้งตัวหนึ่งสองสาม อย่าใช้หน้าอกอย่างเดียวทำ เหมือนล็อกล็อกอะล็อกล็อกอะขยมนะขยมแบบหัวด้วยตึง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 ปั๊ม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 ถูกเอาใหม่ จังหวะเต้นห้าหกเจ็ดล็อกข้อมือตึงเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตึงตึงตึงปึ่งปะข้อมือไปไหนหมด กระตุกอะ ห้าหกเจ็ดตึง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 ปะสามสี่ปัดห้าหกปัดเจ็ดย่อแปดดันหนึ่งดันสองดันสามดันสี่ดันสามดันสี่ไม่ใช่ขาสามและสี่เอาตัวเป็นหลักดันหนึ่งใหม่ดันย่อกว่านี้ย่อยืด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 แล้วขาค่อยไปเสริมเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดย่อยืดย่ออีกเข่าต้องย่อแล้วยืดห้าหกเจ็ดแปดย่อยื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 ดคว้าขาล็อกเจ็ดโลแปดหนึ่งวางสองวางให้เห็นก่อนไม่งั้นไม่เห็นหนึ่งวางสองหนึ่ง กระโดดหนึ่ง ขาต้องหยิบขาขวาอยู่หน้าหนึ่งวางหยุดเอาไอ้ที่วางเหวี่ยงมาข้างหลังวางให้เห็นวางวางตรงนี้วางด้านซ้ายเหยียบเยอะไป ออกซ้ายมาอีกดึงปีกบิดตัวอีกบิดตัวอีกบิดอีกหนึ่งวางสองสามวางสี่หันห้าปาดหกเจ็ดแปดรูปหนึ่งสองให้รู้สึกกว่านี้โดยการเวลาซีดให้ซีดแล้วเงยหน้าขึ้น ถูกต้องหนึ่งสองสามเก้าสี่เตะห้าหกเจ็ดแปดเตะหนึ่งสองสามแน่นสี่เปิมเปิมโยกมันร็อกตัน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 เป้าได้ตัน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 เออ กับเพลง คิวเราเข้าห้องกี่โมงเนี่ยกันนะ ทำไม่ได้ไม่หยุดเพลง ปับปั๊บปับปั๊บปับ ปับและย่อและดัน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 เก้าและหยุดและเก้าวางเก้าวางหันห้าเจ็ดสี่เงยหนึ่งหนึ่งเงยเงยสามสี่ห้า
ไป
เตะเร็ว เตะให้ตรงตึง ต่อไปต่อไป เท่ๆด้วยกลับมาเท่ๆเต้อย่า
เลี้ยงไม่ยาก เลี้ยงไม่ยาก
ต่อไปเหมียวเหงานะ
แต่
เหมียว
แต่ตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
เท่ๆยืนเท่ๆ
เธอ แต่แต่ แต่
ซ้อม ซ้อมจบแบบนี้ไปก่อนไม่งั้นคนดูจะไม่รู้ หนึ่งสองไม่ใช่คนดูพี่เจจะไม่รู้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า หนึ่งเธอดูแลได้รักและปะทู ยังเธอดูแลได้รักและปะทู ตึงตึง ตาเอาไม่ออกเลยครับถ้าจะนั้นแล้วทู ตึงตึงตึง เมียวปึ๊บ อันนี้ต้องบอกแดนเซอร์ก่อนด้วย เอาใหม่รอบที่สามโซโล่
โอ้ยสิบรอบ
เตะผิดจังหวะเมื่อกี้ เงยหน้าดี เต้น ปุ่ม เอาใหม่ผิด
อ๋อลืม
ตึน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 ไม่ใช่ไม่ใช่สั่นตึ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 นไม่ใช่สั่น
ตึงตึง
ตึนตึนใช่
ตึง
ไม่งั้นอันต่อไปเราจะสั่นไม่ไหวแล้ว
อ๋อเหมือนโยกหัว
ตึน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  ตึนตึนตึนเร็วไปนะห้าจะปะตึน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 ตัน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 อันนี้ขอเร็วมากๆแบบโคตรร่อนเลยเหมือนแบบเล่นฮูลาฮูปอยู่อะ
ครับ
รอบที่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยผิด
เกือบไม่ลงจังหวะต่อนะ ห้ามหยุดแสดงเวลาเพลงยังต่อเนื่องอะ
ครับ
ท่อนคอรัสก็ต้องแสดงอยู่
ต่อเลยครับ ใจสักคน
ร้องท่อนนี้ร้อง
ก็
ท่อนเมื่อกี้ไม่ร้องมันมีคอรัส
อ๋อร้องมิวมิวใช่ไหมครับ
ร้องรัก ตอนเต้นเสร็จอย่าเพิ่งร้อง เนี่ยย้ำไปเลย ร้องหกอันนี้ร้อง
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู มิวมิวมิวเหงามิวมิวมิว
คมคมคม
เธอเดินเดินกันอยู่ รัก
ยืนเท่
เธอดูแลด้วยรักและ
ๆสองจังหวะ อัน
แค่เธอดูแลด้วยรัก
อันทือดือทือดือดึบ
แค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู
เธอและเฮ้ยทางนี้ เธอดูแลด้วยรัก
เธอดูแลด้วยรัก
หันข้างเฉียงข้าง
เธอดูแลด้วยรัก
และปะทู ปัง ปัง
ตั้ง ตั้ง
ปังเงี้ยวปึ๊บ
ตร
เอาใหม่นะต้องหยุดทุกรอบเลยนะไม่มีรอบไหนทำจบได้เลยนะ นับออกมาให้ได้ยินเลย นับ
เออ